เขาขึ้นไปข้างบน
พี่เหมยทำงานอยู่เหรอ
ใช่
เขาทำงานอยู่เหรอเจ๊
อยู่ข้างบนค่ะ
เอาเขาขึ้นข้างบนแล้วเหรอ
ใช่
เขาทำข้างล่างยัง
ขึ้นไปทำข้างล่างแล้วเขาเลยเห็นหมาก็เลยขึ้นไปข้างบน
อ๋อ เก๋ไปบอกให้พี่เหมยเอากระเป๋าอยู่ห้องเวอร์ซาเช่ให้หน่อย
โอซาเช่ใช่ไหม
กระเป๋า ให้มาเอาให้พี่ที่ห้องทำงาน
ได้ค่ะ
มันจะมีกระเป๋าอะ Dior
โอเค
อะ ไปบอกพี่เหมย ตอนนี้เลยนะ
โอเคค่ะ
คือวันนี้เป็นวันเกิดพี่เหมย เป็นวันเกิดแม่บ้านดิว แล้วดิวก็แบบว่า จะเซอร์ไพรส์แก น่ารักน่ารัก เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่า ไม่รู้จะซื้อของขวัญอะไรให้นะ แต่ว่าวันนี้คือพี่เหมยก็ทำงานบ้านกับดิวมา จะครึ่งปีแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้ดิวเป็นวันเกิดเขาครบรอบวันเกิดพอดีวันที่ 23 พฤษภาเนาะ ก็เลยว่าจะแบบ เซอร์ไพรส์
อืม
นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย เมื่อกี้ไปถ่ายพี่เหมยมาเป็นไงพี่เหมยทำอะไรอยู่
พี่เหมยกวาดบ้านแล้วพี่เหมยก็ไปข้างบนเขาเห็นเรามาไงเขาก็เลยขึ้นข้างบน
เอาเหรอ
เขานึกว่าอะไร
เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะยังไง เพราะว่าเขาบอกว่า เขาเกริ่นดิวนะแบบ
อืม
ดีน้องดิววันเกิดพี่เหมยวันจันทร์เราก็แบบ
อืม
เอาเหรอถ้าไม่บอกนี่ดูลืมนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ดิวก็จะชอบให้ความสำคัญกับคนที่ให้ความสำคัญนะครับเนื่องจากว่าเขาก็เป็นลูกน้อง ที่อยู่กับดิวมาสักพักหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เหมยเอากระเป๋ามาให้ก่อน เขาเรียกว่ากระเป๋ามหัศจรรย์ เป็นกระเป๋ามหัศจรรย์ ถ้าวันนี้ยื่นใบลาออกพี่เหมยเป็นไงอะ
ร้องไห้
ฮะ อันนี้ใบลาออกเลยเนี่ย ถ้าบอกว่าจ่ายเงินเดือนเดือนสุดท้ายแล้วแบบบอก ให้ลาออกอย่างเงี้ยทำไงวะ
พี่เหมยน่าจะอึ้งแล้วก็ร้องไห้
แม่ต๊อได้พี่เหมยมายัง
อ๋อพี่เหมยพี่ดิว เหมยพี่เหมยค่ะ
เอากระเป๋าเอากระเป๋า เมื่อกี้แกอะไรดูดฝุ่นอยู่หรอ
แกดูดฝุ่นแล้วแกเห็นดิวมาแล้วเขาแกก็เลยขึ้นข้างบน <laughs> แกนึกว่าไรมาอืมใช
อ๋อเหรอ ใช่ใช่แกจะแบบเป็นคนเกรง่ใจมากแล้วพี่เหมยเป็นคนที่ดิวอยากจะบอกนะว่า
อืม
ใบนี้เหรอคะ
ใบนี้ครับ
โหหนักมาก
ไหนหนักไหม
หนักค่ะหนักมากเลยค่ะ
เป็นเหล็กเป็นลูกเหล็ก
เหรอคะ
ใช่
หนักมาก
<laughs> เอาวางลง
ได้ค่ะ
พี่เหมยถอดแมสได้ไหม ถอดแมสได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ถอดได้ อุ๊ยวันนี้แต่งตัวสวยอ่ะ
เออแต่งหน้าด้วย
แต่งหน้ามา
วันนี้วันอะไรวันที่เท่าไหร่
อ๋อนี่วันที่23
วันที่ 23
วันเกิด
เป็นวันเกิดใคร
ไป
<laughs> วันเกิดพี่เหมย
เขิน เขิน
วันนี้วันที่23วันเกิดพี่เหมยรู้ไหมกระเป๋าเนี้ยเป็นกระเป๋าอะไรที่ยกมาเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ให้ทายเป็นกระเป๋าอะไร
ปกติคนเดียวก็จะใส่
ใส่อะไร
เงินของคนเดียวค่ะ
น่าเห็นนะ คือดิวอ่ะเคยลองใจพี่เหมยหลายครั้งมากเลยนะแบบ มันจะมีครั้งหนึ่งที่มีเงิน2 ล้านอ่ะวางไว้ห้
ห้องนอน
องนอนแล้วพี่เหมยก็ไปทำความสะอาดดิวก็เลยแบบว่า จะยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ปกตินะหลายครั้งแล้วพี่เหมยก็อยู่กับดิวแบบครึ่งปีแล้ว อันนี้เป็น ปกติจะใส่ตังเขาก็จะรู้เนี่ยเขาก็จะรู้ว่ามันเป็นเงิน
หนัก
ใช่วันนี้วันเกิดหรอเอากรรไกรมาให้พี่หน่อย
ใช่ค่ะวันนี้
วันเกิด แล้วพี่เหมยมีแผนจะลาออกไหม
อ๋อไม่มีค่ะ แต่อยากอยู่กับน้องเดียวตลอดเลยค่ะ
อ๋ออยากอยู่
อีกอย่างหนึ่งก็อายุก็
นั่งตรงนี้เอาเก้าอี้มานั่งตรงนี้
อ่ะกัน
เก้าอี้ให้พี่เหมยหน่อย นั่งหันหน้าไปฝั่งโน้นฝั่งกล้อง ถามความรู้สึก
หันไปเลยค่ะ
นี่เก๋เอาเก้าอี้หนูหันเก้าอี้ นี่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้วันเกิดพี่เหมยนะครับเขาก็เกิดมา
สวัสดีค่ะทุกคน
อายุ49แล้ว
แก่แล้วค่ะ
สวยยังสวยพี่เหมยเป็นคนเหนือนะครับก็ทำงานกับดิวมาถ้าแบบนี้ก็ประมาณครึ่งปีเนาะพี่เหมยเนาะ
อืม
ใช่ค่ะใช่
ที่ทำงานกับดิวก็คือครึ่งปีแล้ววันเกิดปีนี้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้ ก็มีแต่กรรไกรให้กับใบลาออก ถ้าวันหนึ่งไม่ได้ทำงานกับดิวจะ ไปทำงานที่ไหน
ยังไม่รู้เลยค่ะน้องเดียว
ยังไม่รู้อยากออกไหม
ไม่อยากค่ะ
ไม่อยากออก
เจอเจ้านายดีๆไม่อยากเอาแล้วค่ะ
มา ทำงานกับดิวเป็นยังไงบ้าง
ดีมากๆเลยค่ะทำแล้วแบบสบายใจ
ดิวเป็นคนจุกจิกไหม
ไม่มีค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะตัวจริงก็น่ารักนะ
ใช่ น่าเห็นนะ
ใจดี
เงินเดือนเดือนนี้ได้ยัง ยัง
ยัง
เพราะว่าเงินเดือนพี่เหมยจะออกทุกวันที่สิ้นเดือนวันที่1หลาย ๆ คนก็อยากรู้เงินเดือน เงินเดือนพี่เหมยอ่ะ ดิวจ้างเดือนละ20,000ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ คุ้มไหมพี่เหมย สมน้ำสมเนื้อเนาะ
ใช่ค่ะ
ดิวจ้างพี่เหมยเดือนละ20,000นะครับนะ ก็วันนี้เป็นวันเกิด วันเกิดอ่ะเป็นวันเกิดเดี๋ยวจ่ายเงินเดือนล่วงหน้าก่อน ปกติจะได้เงินเดือนวันที่1
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม20,000
ใช่
โอเค <laughs> อ่ะนับดูอ่ะ20,000อันนี้เงินเดือน เงินเดือนก่อนเดือนนี้ วันนี้วันอะไรนะเปีย
จ๋า
วันนี้วันเกิดเหรอ
วันนี้วันที่23
วันเกิดพี่เหมย
ค่ะ
ก็จะได้รับ20,000ทุกเดือนนะครับนะ
Happy Birthday นะคะ
Happy Birthday
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ไม่มีอะไรนะ นอกจากคำว่า Happy Birthday เอามาเลยมาเลย Happy Birthday to you
Happy birthday
อ่ะเอาไปเลยค่ะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you. Oh,
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ก็ปีนี้วันเกิดพี่เหมยดิวก็ขอให้พี่เหมยมีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงอยู่กับดิวไปนานๆ ตลอดไปไหม
ตลอดไปค่ะ
ตลอด
จนทำไม่ไหวค่ะ
จนเราทำไม่ไหว อ่ะอธิษฐานก่อนแล้วเป่าเค้กพี่เหมยอ่ะจับแล้วอธิษฐานอ่ะ อธิษฐานก่อนว่าจะได้อะไร พี่เหมยก็น่ารักนะครับทำงานกับดิวน่ารัก แล้วเป็นคนทำงานบ้านสะอาดมากเนาะ สะอาดมาก
ห้องน้ำเนี้ย
ห้องน้ำเนียบมากอ่ะ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดพี่เหมย
ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ถูกหวย
มีความสุขมากๆถูกหวยทุกงวด
รวยๆนะคะ
งวดที่แล้วพี่เหมยก็ถูกนะ06อ่ะ เย้
ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะที่ได้จัดวันเกิดนะคะครั้งแรกในชีวิตจริง ขอบคุณ
จริงเหรอพี่เหมยไม่เคยจัดงานวันเกิดเหรอ
ไม่เคยมีใครจัดให้อ่ะ
อ๋อเคยได้เป่าเค้กสวยๆแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ดีใจมาก
วันนี้สวยแล้วเนี่ยดูเด็ก
วันนี้สวยมาก
ขนตรงขนตาเป็นไง
ๆดีใจมาก
ๆอันนี้ของขวัญที่ดิวมอบให้ เป็นของขวัญเปิ
ๆขอบคุณค่ะ
ดดู
แต่เลยได้
เป็นกระดาษ
<laughs> เปิดอ่านว่ายังไงในกระดาษ อ่าน
ขอความวันเกิดพี่เหมยปีนี้อยู่ตรงหน้า
ของอะไรนะย้ำ
อยู่ตรงหน้า
ของขวัญวันเกิดพี่เหม
ตรง ปี
ย
นี้
ปีนี้อยู่ตรงหน้า
อยู่ตรงหน้า
นี่ไงของขวัญวันเกิด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
สุขสันต์วันเกิดพี่เหมยกินหนม มอบให้ พี่ที่น่ารักอ่ะพี่เหมยก็เป็นลูกน้องดิวก็จริงแต่ว่าพี่เหมยก็เป็นผู้ที่แบบว่าเหมือนแบบเป็นแม่เป็นพี่คนหนึ่งก็ขอคำอวยพรจากพี่เหมยนะครับ
ขอให้น้องเดียวสุขภาพแข็งแรงรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะขายของปังๆค่ะ เฮงๆเจอแต่สิ่งดีๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับพี่เหมยที่มาช่วยดูแลบ้านแล้วก็พี่เหมยเขาก็จะ take care แบบน้องดิวกินอะไรไหมทำอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะครับเป็นทั้งแม่ทั้งพี่สาวพี่เหมยเหมือนแม่เรียบดิวเลยเพราะว่าเมื่อก่อนแม่เรียบดิวก็ทำงานบ้านแล้วดิวรู้สึกว่าวันนี้มันกลับกลายเป็นดิวที่เป็นเจ้านายที่แบบ
น่ารักมาก
เราแบบ เราเหมือนมีแม่คนนึงมาดูแลงานบ้านให้อย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบมีความสุขมากๆสุขสันต์วันเกิดพี่เหม
ขอบคุณค่ะ
ย เย้
ครั้งแรกค่ะในชีวิตดีใจมาก
วันนี้ก็ได้เงินเดือนด้วยจ่ายเงินเดือนล่วงหน้าเลยเพราะว่าเป็นวันเกิดพี่เหมยอ่ะนี่เลยครับ
ๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีความสุขมากๆแล้วพี่เหมยบางทีแกจะลานะดิวก็แบบบางทีถ้าดิวติดงานหรือมีภาระเยอะดิวก็สะกิดไปพี่เหมยถ้าลาดิวจะหาแม่บ้านใหม่นะแกก็บอกว่าโอเคโอเคพี่มาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ลาวันหลังอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นมุมน่ารักน่ารักของพี่เหมยจริงไหม
จริงค่ะ
จริง ขอบคุณนะครับพี่เหม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะที่ติดตามนะครับนะกินเค้กเป็นไหม
ขอบคุณค่ะ เป็นค่ะ
เพราะว่าพี่เหมยกินมังสวิรัติ เขาก็จะกินมังตลอดชีวิตใช่ไหมครับ
เป็นมา ใช่ค่ะ
ใช่เขากินมังด้วยนะครับ
เป็นมังสวิรัติ
ก็วันนี้ใครดูคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ในฐานะที่เจ้านายกับลูกน้องก็จริงครับแต่สถานภาพของเราคือคำว่ามนุษย์ นะครับนะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะมีเงินมากหรือมีเงินน้อยคนเรามันอยู่ที่จิตใจครับแม่ดิวรู้สึกว่าถ้าวันนี้เราแบ่งปันน้ำใจถ้าเราแบ่งปันน้ำใจให้คนคนหนึ่งให้เขามีรอยยิ้มมันก็คือความสุขนะครับความสุขดิวไม่ได้วัดที่เงินแต่ความสุขดิววัดที่ลมหายใจนะครับขอบคุณนะครับทุกคนบ๊ายบายพี่เหมยบ๊ายบายแฟนคลับ